And today I'm pretty, but พี่เบิ้ล pretty every day นะ
No.
ใช่พี่เบิ้ลน่ารักจัง เขาเน้น
ถ้าเรื่องนี้ so bye
เขาเน้นเขาเน้นเซ็กซี่ซูซ่า
เซ็กซี่
เซ็กซี่ซูซ่า
แบบสองสามสี่ห้านาทีใช่วันนี้จิ้มไฟนะเติมมงจิ้มไฟให้
เฮ้ยมีไฟด้วยเหรอ หน้าเนียนเนียน
ใช่
เอ้ยอันนี้ของพี่เบิ้ล
ใส่เสื้อตัวเดิมเพราะอีฉันยังไม่ได้ถ่ายชุดเลยค่ะหนูยังไม่ได้ถ่าย
แต่ไม่เหม็น
ใช่
หอมเหมือนเดิม
แต่มันนุ่มนะ
นุ่มมาก
อืม
มันตุ๊กตา
มันนุ่มมันนุ่ม
นุ่มมากนุ่มมากนุ่มมาก
แก้มเราเหรอ
เสือ
อืมอ่ะ
<laughs> รอเล่นแก้มนุ่มแก้มนุ่ม
อืม